เมื่อก่อนน่ะมีริ้วรอยตีนกายาวขึ้นก็ไม่มีแล้วคือหายไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจิมมี่นะคะค่ะ ตอนนี้ก็จิมมี่ก็เป็นเทรนเนอร์สอนออกกำลังกายแบบ private เป็นส่วนตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าใครสนใจออกกำลังกายก็มากับจิมมี่ได้นะคะ ที่ทำไปนะคะก็จะเป็น botox ค่ะ เป็น botox ริ้วรอยทั่วหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นฉีด meso pink ก็ช่วยทำให้หน้าเราใสขึ้น หลังทำไปแล้วใช่ไหมคะเอาจริงๆคือจะรู้สึกเลยก็คือช่วงที่ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์นี่แหละค่ะ เริ่มสังเกตว่าริ้วรอยของเราเนี่ยมันตื้นขึ้น คือหมายถึงเวลาที่จิมมี่เลิกคิ้ว หรือว่ายิ้มเมื่อก่อนน่ะมีริ้วรอยตีนกายาวขึ้นก็ไม่มีแล้วคือหายไปเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นหายแบบธรรมชาติ เพราะว่าจิมมี่เนี่ย request กับคุณหมอไปว่าขอฉีดแบบธรรมชาติไม่ตึงเกินไป เพราะว่าถ้าหน้าตึงเกินไปเนี่ยเราจะแสดงสีหน้าไม่ได้เลย แต่ที่ฉีดมาคือรู้สึกพอใจมากกับริ้วรอยที่เวลาเราแสดงสีหน้าก็คือยังแสดงสีหน้าได้อยู่ยิ้มก็คือยิ้มนั่นเองค่ะ ตาไม่ตึงไม่แข็ง ส่วนหน้าใสก็รู้สึกว่าผิวผิวดูมีออร่าขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยจิมมี่แต่งหน้าไปงานแต่งของลูกเทน ก็รู้สึกว่าแต่งหน้าติดขึ้น ทนขึ้นแล้วก็เหมือนกับหน้าเรามัน bright ขึ้นด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปหรือว่าเลื่อนมาเห็นคลิปนี้เนี่ยอยากจะฝากไว้เลยว่าใครที่สนใจอยากจะฉีดโบ หรือว่าอยากทำหน้าใสหรือว่าจะเป็นหัตถกรรมอื่นๆด้วยนะคะ ที่นี่คือมีครบมากเลยเยอะมาก ยังไงก็ลองเข้ามาดูได้นะคะที่ S Clinic อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกำนันหลักราชบุรีนี่เองค่ะ ต้องเข้ามาดูก่อนเพราะว่าที่เนี่ยมีแบบทำหลากหลายเยอะมาก เดี๋ยวล่าสุดเนี่ยจิมมี่ก็วางแผนไว้ว่าอาจจะมาฉีดฟิลเลอร์ที่นี่เพิ่มด้วยค่ะ